สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะเราจะมาเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะของนักเรียนชั้นป .สี่ นะคะหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งตัวเรานะคะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือปัจจัยที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของมนุษย์นะคะเราไปเรียนต่อจากสัปดาห์ที่แล้วกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะให้นักเรียนเปิดหนังสือวิชาวิทยาศาสตร์หน้า ยี่สิบสี่ นะคะ ต่อจากสัปดาห์ที่แล้ว ในหัวข้อที่สองนะคะเรามาทำกิจกรรมต่อสังเกตภาพ และเขียนเครื่องหมายถูกในช่องว่างหน้าชนิดของอาหารที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ สองจุดหนึ่ง อาหารที่ให้พลังงานแก่ร่างกาย ก่อนอื่นเลยคุณครูจะอธิบายให้ฟังนะคะ อาหารที่ให้พลังงานแก่ร่างกายมีอะไรบ้างนะคะ เรามาดูหมู่อาหารก่อนนะคะ อาหารมีทั้งหมดอยู่ห้าหมู่นะคะหมู่ที่หนึ่งคือ อ่าหมู่ที่หนึ่งโปรตีนนะคะโปรตีนเช่นเนื้อนมไข่นะคะ หมู่ที่สองคาร์โบไฮเดรตคาร์โบไฮเดรตก็จะประกอบไปด้วยพวกข้าวแป้งน้ำตาลเผือกมันนะคะ หมู่ที่สามเกลือแร่เกลือแร่ก็คือเป็นพวกผักต่างๆนะคะหมู่ที่สี่วิตามินวิตามินก็คือผลไม้ หมู่ที่ห้านะคะก็คือไขมัน อ่าไขมันก็จะเป็นพวกเนย พวกน้ำมันพืชน้ำมันสัตว์นะคะที่เป็นไขมัน อาหารห้าหมู่มีหมู่ไหนบ้างที่ให้พลังงานนะคะก็คือหมู่ที่หนึ่งโปรตีนนะคะหมู่ที่สองคาร์โบไฮเดรตและหมู่ที่ห้าคือไขมันที่ให้พลังงานนะคะส่วนหมู่ที่สามเกลือแร่หมู่ที่สี่วิตามินจะไม่ให้พลังงานนะคะ อ่านักเรียนดู สองจุดหนึ่ง ที่ให้พลังงานก็คือมีโปรตีนกับคาร์โบไฮเดรตนะคะแล้วก็ไขมันข้าวนะคะข้าวเป็นคาร์โบไฮเดรตข้าว ให้พลังงานนะคะแก่ร่างกายส่วนแครอทนะคะเป็นผัก คะน้าเป็นผัก แอปเปิลเป็นผลไม้นะคะ พวกเกลือแร่วิตามินนะคะจะไม่ให้พลังงานนะคะแต่ร่างกายของเราขาดไม่ได้นะคะเพราะว่าเราต้องอาใช้ในการ ไปซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกายด้วยนะคะแล้วก็มีประโยชน์ ต่อร่างกายร่างกายขาดไม่ได้แต่ไม่ได้ให้พลังงานนะคะสิ่งที่ให้พลังงานอันนั้นก็คือข้าวข้อนี้ตอบข้าวนะคะคาร์โบไฮเดรตให้พลังงาน ต่อไปข้อที่สองอาหารที่ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ อ่า อาหารที่ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอนั่นก็คือโปรตีน อ่าภาพที่หนึ่งเป็นภาพ เส้นสปาเกตตี้นะคะ เป็นพวกแป้งคือคาร์โบไฮเดรตไม่ใช่โปรตีนนะคะ ต่อมาภาพที่สองคือ อ่าภาพขนมปังก็เป็นคาร์โบไฮเดรตนะคะ ภาพที่สามขนมเค้กเป็นพวกแป้งก็คาร์โบไฮเดรต ส่วนภาพที่สี่คืออ่าไก่นะคะ ไก่เป็นโปรตีนอ่านั่นก็คือโปรตีน อ่าช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายนะคะอ่าเพราะฉะนั้นตอบข้อสี่นะคะ ข้อนี้ติ๊กถูกที่ข้อสี่ ต่อไป สองจุดสาม อาหารที่ช่วยให้ระบบขับถ่ายได้ง่ายอ่าถ้าเรากินอะไรระบบขับถ่ายจึงจะขับถ่ายได้ง่าย นั่นก็คือกินพวก เกลือแร่วิตามิน นั่นก็คือผักผลไม้อ่าข้อนี้นะคะตอบผักผลไม้ สองจุดสี่ อาหารที่รับประทานมากๆแล้วทำให้ร่างกายอ้วน อันไหนคะ มีเฟรนช์ฟราย มีนม มีกล้วย มีปลา อันไหนที่นักเรียนกินแล้วอ้วนสุขภาพไม่ดีนะคะ ถ้ากินมากๆนั่นก็คือเฟรนช์ฟรายนั่นเองค่ะ ต่อไป หน้าที่ ยี่สิบหก นะคะ โยงเส้นภาพเด็กกับอาหารที่ส่งผลต่อสุขภาพร่างกายของเด็กในภาพให้สัมพันธ์กันและระบายสีอาหารที่รับประทาน แล้วมีสุขภาพดีอ่า ภาพที่เด็กมีสุขภาพดีนะคะ โยงไปเลย อ่าเด็กควรจะกินอะไรคะอ่า เด็กนะคะควรจะกิน อ่าตัวนี้โยงไปหา เด็กที่มีความสัมพันธ์ระบายสี ต่อสุขภาพอาหาร อันนี้คือพิซซ่ากับขนมปัง อันนี้คือ น้ำซุปมีข้าวมีแป้งมีกับข้าว อันนี้ก็ให้ประโยชน์ อ่ะอันนี้ก็ให้นะคะ อันนี้ก็ให้ มันฝรั่ง กับขนม อันนี้เป็นพวกขนม อ่ะไม่ได้ให้ประโยชน์ใช่ไหมคะ ต่อมาตัวนี้ อ่ะ ตอนนี้ก็อยู่ไปกินนมกับปลา ขนมเค้กกับช็อกโกแลตอ่ะก็ไม่ได้ให้ประโยชน์สักเท่าไหร่ อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นักเรียนก็ระบายสีลงไปได้เลยค่ะ ต่อไปหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด เขียนชื่อรายการอาหารที่นักเรียนรับประทานในแต่ละมื้อ แต่และคำตอบติ๊กถูกใน ในช่องว่างหน้าคำตอบที่ถูกต้องมื้อเช้ารับประทานอะไร มื้อเช้านักเรียนรับประทานอะไร นักเรียนก็เขียนลงไป สมมุติครูรับประทานข้าวผัด ข้าวผัด ข้าวผัดหมู อ่า ข้าวผัดหมูให้อาหารอ่าครบเลย ข้าวผัดก็มีมีข้าวนะคะ ก็ให้คาร์โบไฮเดรต หมูก็ให้โปรตีน มีผักด้วยนะคะ ก็ให้วิตามินเกลือแร่ แล้วก็ไขมันก็คือมีน้ำมันที่ผัดด้วยครูกินครบ นักเรียนกินครบหรือไม่ครบนักเรียนก็ตอบ ถ้าไม่ครบขาดหมู่ใดนักเรียนก็เขียนลงไปนะคะ ต่อมา สี่จุดสอง มื้อกลางวันรับประทานอะไร อ่า มื้อกลางวันครูกิน อ่า สมมติก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวก็ครบเลย อ่า ถ้านักเรียนกินไม่ครบก็ขาดหมู่ใดนักเรียนก็เขียนนะคะ มื้อเย็น อ่า มื้อเย็น อ่า ครูกิน อ่า ยำ ยำ ครูกินยำนะคะ ยำก็ครบ อ่า ถ้านักเรียนกินอะไร ถ้าขาดอะไรนักเรียนก็เขียนได้เลยนะคะ ต่อไป สี่จุดสี่ ถ้านักเรียนรับประทานอาหารไม่ครบห้าหมู่จะส่งผลยังไง ก็คือร่างกายไม่เจริญเติบโตเจ็บป่วยได้ง่าย ข้อ สี่จุดห้า การที่นักเรียนเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ในแต่ละมื้อให้ครบห้าหมู่ เพื่อให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรง แสดงว่านักเรียนมีคุณลักษณะใด คือมีวินัยในการรับประทาน ต่อไป ถ้านักเรียนได้รับเงินจากผู้ปกครองไปโรงเรียนวันละ ยี่สิบบาท นักเรียนจะเลือกซื้ออาหารใด ที่รับประทานแล้วก่อให้เกิดประโยชน์ นั่นก็คือนม นั่นเองนะคะ นักเรียนก็ระบายสีนมลงไปได้เลยนะคะ ต่อมาคำถามท้ายบทนะคะ แต่เต็มทั้งหมด สิบ คะแนน อ่า คำถามท้ายบทมีข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบ ให้นักเรียนตอบคำถามเองนะคะ แล้วครูจะไม่เฉลย แต่ครูจะเขียนคะแนนไว้ให้นักเรียนนะคะ ให้นักเรียนตอบคำถามได้เลยนะคะ แล้วครูจะเขียนคะแนนให้นะคะ อ่า มีอันนี้หน้า ยี่สิบเก้า มี ห้า ข้อ นักเรียนก็ฝนข้อที่ถูกเลย ยกตัวอย่างเช่น ข้อที่หนึ่ง ปัจจัยข้อใดจำเป็นต่อการดำรงชีวิตและการเจริญเติบโตของมนุษย์ อากาศดินอุณหภูมิ อาหารน้ำอากาศ หรือดินน้ำอาหาร หรือดินอากาศน้ำ อ่า ข้อไหนถูก อ่า สมมุติข้อสามถูก นักเรียนก็กากบาท หรือว่าฝนข้อสามนะคะ ได้เลย ต่อไปข้อสอง ก็ตอบเอง สาม สี่ ห้า นะคะ นักเรียนตอบเอง ต่อไปข้อ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตอบเองนะคะ อ่า พอนักเรียนตอบเองครูก็จะตรวจให้นะคะ ว่าเต็มสิบคะแนน นักเรียนจะได้กี่คะแนนนะคะ ค่ะ สำหรับการเรียนวันนี้ก็จบแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมส่งงานนะคะ แล้วครูจะ อ่า เก็บคะแนน สิบ คะแนนให้นักเรียนนะคะ ตั้งใจทำให้ได้เต็มสิบเลยนะคะ สวัสดีค่ะ